สบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเองหล้าน้อยสาวลาว นี่ทุกคนมื้อนี้เราก็จะพาทุกคนไปออกแรงงานอยู่เทิงดงสวนเอื้อยทุกคน ตอนนี้แม่นเรากำลังเกี่ยมสิห่างขึ้นไปกินข้าวแล้วทุกคน ออกแรงงานแล้วแม่นรดต้นไม้แล้วก็อ้อมรั้วทุกคนมื้อนี้นะ เราออกเราลงมาเอาสาดนั่งปูกินข้าวแล้วก็สิขึ้นไปตำบักถั่วกินข้าวอิหยังแล้วก็เฮ็ดเวียกต่อเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งปะ ฟ้าวไปเลยเพิ่นหิวข้าวแรงละปะ ตำบักถั่วกัน เอาให้ก่อน บัดนั้นสิไปตัดออก
ยอง
คนหิวข้าวนะ ตากแดด
เขาบ่อยากตีเจ้า
อู้หมาก็ว่าได้มานั่งสาดนั่งหยังนำคนเบิดเนาะ
นี่ตัดต่อ
อย่าเว้าตุ้ย ตุ้ยเขาแต่ตีน
แจ่วปลาแดกตัวนี้นั่นบ่ ปิ้งปลาแห้งอันนั้น
หวง
อืม ต้นตาวก็ได้
อันนี้ก็พอมาแต่มื้อเช้านี้แต่พันกินแต่ก็ไม่หิวเลย
กินเลย อิ่มท้ายหำวะ
อิ่มละแม่ อีกหนึ่ง
โอ้แมงวัน แมงวันก็อยากนำ
โอ้ยไปนั่งบอนหัน
เต้าเต้าไปทำไมมาเต้า
แสบก้นให้
มามาทุกคนมากินข้าวนำกันทุกคน ซีมตำบักถั่วตัวเองตำ
อืมมันแตก
อืม ตุ้ยเข้าป่าพุ่น ก็ฮอดใส่นี่พอ
เพียงรักพุ่น
แล้วสิเอาอันนั้นหยองเธอมันบ่ ตัวนี้แม่นเราจะเฮ็ดอ่างเก็บน้ำไว้ ไปรดต้นไม้ ลงมือทำเอง ตอนนี้แม่นปูนเราเบิดทุกคน พอก่อไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ปูนเบิด ได้คำสั่งรับสั่งมาพ่อว่าไปซื้อปูนทุกคนมาสองอ้ายน้อง ก่อยังบ่แล้วดอกทุกคน ตัวที่เราก่อหั้นแม่นเราจะเฮ็ดตีนอัน
ตีนแท่งน้ำ
ตีน ตีนแท็งน้ำทุกคน เพราะว่าเราจะเฮ็ดอันแท็งน้ำไว้ทางเทิงเวลายามช่วงนี้ก็แม่นยามแล้งแล้วเดะทุกคน คันสมมุติว่าไฟดับเดี๋ยวต้นไม้ก็สิบ่มีอั่นน้ำบ่ได้กินน้ำก็เลยว่า
มีน้ำโพด
เฮ็ดอั่นเก็บน้ำไว้ทางเทิง
นะซื้อห้างนี้ก็ได้อยู่ใกล้ก็ลงไปซื้อซะ
ซื้อหยังตัวนี้
เอ้าซื้อน้ำให้อีพอเอ็มร้อยเอ็มแล้ว
ตัวนี้ซื้อ เอ็มร้อย ป่ะทุกคนแวะซื้อ เอ็ม ร้อย บ่มีเงิน
อันนี้กระเป๋า
ขายให้แหน่
โอ้ย
เอ้าจับกล้อง
เอาเงินอยู่ใส่
พอบอกว่าซื้อเครื่องดื่มพร้อมอยากกิน เอ็ม ร้อย
สู้กับ
สามสิบสองสี่สิบเอามาฮอดหั้นร้านแล้วทุกคน มาฮอดร้านสิซื้อดินบล็อกแล้ว เอื้อยกำลังถอยรถ เรามาเบิ่งว่าดินบล็อกเพิ่นจะขายก้อนเท่าใดถอยไปอีกไอ้ตู้ถอยไปอีก ถอยมาอีก ได้บ่
สามดีตัวนี้
ไปเอาร้อยก้อนก้อนไหนสามพันเจ็ดที่เอาเอาไปเลยปุ๊บร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบก้อน
สามเจ็ดสาม
ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งเป็นสามพันเจ็ดคน ถือเงินบาทประมาณหกบาท
สองสี่หกแปด สิบ สิบสอง แปด สาม สองสอง สามสี่ สอง สาม สิบ สามสอง สามสี่ สามหก สามสิบแปด สามสิบแปดก้อน
ตอนนี้แม่นเฮามาซื้อปูนต่อทุกคน ร้านนั้นบ่มีก็เลยว่ามาซื้อร้านนี้ เป่าเท่าใด เด้อ
A few moments later.
เอาเริ่มคนเลยหล้าน้อยสาวลาว พุเด้อไปกล่องน้ำมูลพุเด้อ
มาทุกคน ซื้อมาแล้วเฮาก็สิมา ขนไปไว้ลุงเองได้บัดนี้ ลองอันเบื้องละอัน
โอ้เป็นสาวอันแรงงาน
สาวแรงงาน ตอนไปซื้อเพิ่นขนขึ้นให้บัดตอนมายังได้ขนลงเอง บ่ได้ติเบื้อง
เด้เฮาสิเฮ็ด
เพิ่นคือจับเบิ่งส่งแล้วเนาะ
มันกล้ามใหญ่
เพิ่นแฮงผู้ชาย อิหยังวะ ไปถามไผ
ตั้งหลักเก้าหั้นแหละ
ดินบ่อยากเที่ยงปานใดเนาะตั้งก็บ่อยากอยู่
ออกก่อนได้บ่สิไปตั้งเน็ต
ไอ้สองเอาล้อลงบ่
เอาร้อยสี่สิบก้อนให้หลาน้อยขนแต่ร้อยก้อนก็พอดอก
ภูมิใจมากเลย เปลี่ยนกันบ่กับมือกล้อง
บ่
มือกล้องอยากคนบ่
มือกล้องจ้างระยะยาวแล้ว พอบ่
แล้วเธอจะพูดทำไม
เจ้าก็ ตัดออกตัว
เดี๋ยวเขาจะสิว่าคนเขาได้เอาให้ เบาให้มันเบารถอีโพนี่นะ หนักหลายบ่ดีได้จึงรถไว้นะถามแล้วแม่บ่เชื่อ ไปพูดนะ ของทางเป็นจัง
เห็นบ่เลาพากอง เลากองเป็นเดะ
หนักเว้ย มันอันนั้นมันบ่อยากซึม
หดโลดแหละ ทิดแล้วบ่ได้หดกอไผ่
ก็ยังอยากหกๆอยู่หน่อยนึง <laughs> ยังบ่ได้บุกเบิกคักปานใด ต้นไม้กินหมากมันอยู่แถวอันเนาะแถวข้างหน้า แต่ว่าก็อยากแฟนแล้วตอนนั้นหั่นยังมีป่าอยู่ตรงกลางอยู่ เป็นเป็นคอมเมนต์ว่าหน่อไม้นี่มันหน่อไม้จีนใช่ปะ
ไผ่กิมซุง ไผ่เลี้ยงน้องหั้นเด้ ที่เขาเจ้า อั่น มักปลูกกัน
ได้เริ่มเกิดแล้ว มาเบิ่งอันนี้ใกล้ๆมาเบิ่งแหนงใกล้ๆใกล้สิได้กินคือกัน
บ่กล้าเอา ให้มันใหญ่ก่อน
ก่อตัวอยู่เฮือนละ ก่ออยู่เฮือนได้กินแล้ว น้ำน้ำ
ให้มันมีประมาณสัก อ่า สี่ห้าลำต้น แล้วจั่งสิซ่อมให้มันโป่งแหนง
เกิดแหนงละ ไปถ่ายแหนงตอนนั้นนะ
มีกอไผ่กิมซุงอยู่ห้าก่อ ก็พอละ รดน้ำแล้วก็ได้กินตลอดปี นี่เริ่มออกแหนงแล้วนี่ แต่ว่ายังต้นน้อยอยู่ <laughs> บ่ฟ้าวเอา น้องสาวมาซอยหด
น้องสาวชื่อหยัง
หล้าน้อยสาวลาว
ไปหูดบักกะหลายได้สองตัวนะ
เออ ดีแล้ว ดีแล้ว
ทำอีกกะว่าสิบ่ให้มันเปียกสุดท้ายก็เปียก มาซูมต้นนี้ใกล้ๆดูมันงาม
แปลงท่อให้เจ้าก่อน
สวยมากเลย
ส้มจี๊ดที่บอกนี่น่ะ
ส้มจี๊ดเหรอ
ตามที่ว่าอ้ายเว้าอ้ายเป็นคนปลูกเด้
เคยมีคนซื้อส้มจี๊ด
มีอ่ะ ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงเหรอเนาะ
หมู่เจ้า
แล้วมันแข็งแล้วป้าเขาเคาะเขาจะบ่ได้
ก้อนมันจะมีก้อนกระเทิน
เออนี่ดินี่ดิเห็นดิเห็นดิ กระเทินเลยนี่ นี่
บกระเทยดอกแก้ต้องตัดออก
นั่นแล้วโพดอันนี้นะ
แล้วมันจับนี่ได้ต่างกันได้
โอ้ยบ่เฒ่า อาลูก อาลูกเคยนั่นแล้วบัดนี้นะ
โอ้ครับขอวะ
อืม
มาเบิด
หิวปูน
ไปเบิดครอบครัวไผสิเข้ากัน
สองผัวเมีย
โอ้
มาทุกคน เอามา
เออตักเอาในนั่นแหละ
ตักสิวะมันบ่มีส่วนวะ
บอเอานั่นน่ะ
เป็นพนักงานตักปูน
คือแท้คือวะ
คือ ว้าวเขาก็เฮ็ดอยู่
บ่แม่นความหมายคือเป็นตาเฮ็ดอาชีพนี้เลยน้อง
แม่นวะ
เออเหมาะเจาะเลย
ก็บ่มีส่วนเนาะ ส่วนก็มีแต่เฮาหัก คือบ่อันนั้น
โอ้ยเฮาเฮ็ดหยังก็ได้นะ
ไปหดต้นไม้มาเปียกเบิด มาเฮ็ดอันนี้ต่อ
อืมได้เท่าไหร่ค่าจ้างมื้อนี้
บ่ฮู้แล้วแต่เจ้าของสวน แล้วแต่เพิ่นสิให้
ยังว่าให้ทางนอกเพียงนะทองบ่เอานะทางนอกเพียง
กระเบามาซอย
น้ำใส่
อยากลองตัวอยู่
บ่ได้ดอก
เอาสิพักผ่อนก็มัน
ความหมายเราให้ก็
อ่าดิบักมา
หมดเลยตี้ยังอีกคุณ
ป้ามาติดเบ็ดผู้เดียวติดเบ็ดแล้วป้าขึ้นไปเบิ่งพะลุงตะกอ
ลูกว่าจิต
ป้าโทรศัพท์มาพร้อม
พอตรงนี้มันออกมานอกต้องได้ตัดตัวนี้ออกก่อน
มันออกไปนอก
ไม่ใช่
แล้วก็สิได้ขนดินนี่ใส่พี่น้อง
ต้นเต่ามา
ไป คนปูนนี่คักคนดินบล็อกนี่คักแล้วล่ะเอ้ย
คนลงรถนี่ดี เรื่องนี้ทำไม อย่าพาจับเลย พาไปเบิ่งคุณพ่อก่อ
น้ำให้มันแห้งเนี่ย น้ำมาใส่ปูน
น้ำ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 
ขากะเรียวๆน้อยๆเนาะ
อืม ขาน้อยๆจ่อย
ขาไก่
ขาไก่
ๆไก่มันขาคน
มันที่แรกก็ไปรั้วเขาบ้างฮะ
สิบเอ็ด
เอ็ดวัน
วันพฤหัส คือทั้งสอง
ก็เดี๋ยวไปวันที่แปดเดือนสาม
เย้กลับมาแล้วทุกคนแต่หักยังบ่แล้วเทื่อ ได้ประมาณส่ำนี้แล้ว หดต้นไม้กันแล้วทุก ทุกต้นแล้วทุกคน ตอนนี้ก็สิกลับบ้านแล้ว อาทิตย์หน้าก็มาเฮ็ดต่อ นี่ทุกคนสำหรับคลิปเฮ็ดอัน แทงน้ำเก็บไว้หดต้นไม้แล้วก็หดต้นไม้มื้อนี้ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้แล้ว เอาไว้อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเฮาเฮาอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ได้จบลงทุกคน อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในเด้อ แล้วพบกันในคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย